อัปเดตการอ่านยังไงบ้าง นอกจากเขียนรีวิวหนังสือแบบที่ทำคลิปให้ดูบ่อยๆแล้ว มิมี่จะจดเก็บสถิติลงในสมุด journal ด้วย หัวข้อแรกคือเล่มที่อ่านจบ เขียน list ลงมาประมาณนี้ ใส่ชื่อเรื่อง จำนวนหน้า format หมวดหมู่หนังสือ วันเริ่มอ่านกับวันอ่านจบ ส่วนอีกหัวข้อเป็น Book Haul ไว้จดหนังสือใหม่ที่ได้มาปีนี้ พอเขียน list แบบนี้ก็ได้ข้อมูลที่น่าตกใจดีนะคะ อย่างตอนนี้ต้นเดือนพฤษภา มิมี่อ่านไปแล้ว 23 เล่ม แต่มีหนังสือใหม่ 82 เล่ม จำนวนมากกว่าที่อ่านจบตั้งเกือบ 4 เท่าแน่ นอกจากจดในสมุดแล้ว มิมี่จะใช้ Goodreads ไว้ทำ Reading Challenge ด้วย ยิ่งถ้าเราอ่านหนังสือใน Kindle มันจะ sync ข้อมูลลง Goodreads ให้อัตโนมัติ ไม่ต้องพิมพ์เองเลยค่ะ สะดวกมากๆ และอีกอันที่ชอบคือ Bookmory ไว้ดูหน้าปฏิทินอย่างเดียวเลย สวยดีนะคะ แล้วก็เช็คง่ายดีว่า week ไหนอ่านอะไรบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ บันทึกการอ่านยังไงบ้าง ใครมีเทคนิคดีๆ มาแชร์กันได้นะคะ